ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นมือใหม่ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นในออนไลน์บนแพลตฟอร์มไหนดี วันนี้ครับเรามาคุยกันดีกว่าไหมว่าแพลตฟอร์มไหนมีลักษณะธรรมชาติเป็นยังไง แล้วคุณควรจะไปโฟกัสที่แพลตฟอร์มไหนเป็นอันแรกครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่ามันมีแพลตฟอร์มเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram YouTube TikTok Facebook นะครับสำหรับใครที่กำลังจะมาบนโลกออนไลน์นะครับ อยากจะมาโปรโมตตัวเองนะครับ สร้าง personal branding หรือมาโปรโมทสินค้า โปรโมทธุรกิจนะครับ เราจะเริ่มต้นแพลตฟอร์มไหนดี เชื่อว่าหลาย ๆ คนมีคำถามนี้ ดังนั้นนะเราจะต้องรู้ก่อนว่าธรรมชาติของแต่ละแพลตฟอร์มมันต่างกันยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะแชร์จากประสบการณ์ของผมด้วยนะครับในการทำออนไลน์มาตลอดระยะเวลาในงานประจำเนี่ยห้าปีนะครับแล้วก็มาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยสองปีแล้วนะครับเดี๋ยวมาแชร์กันในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเริ่มต้นที่แพลตฟอร์มแรกนะครับนั่นคือ YouTube ครับต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยรักความเป็น YouTube เนาะเพราะว่า YouTube มันเป็นวิดีโอยาวนะครับซึ่งถามว่าไอ้วิดีโอยาวเนี่ยข้อดีมันคืออะไรคือเวลาที่คนมาดูวิดีโอยาวอะครับเขามีความสนใจเขาจะมีเขาเรียกว่าเอ่อ attention span นะครับหรือว่า ความตั้งใจในการดูเนี่ยยาวนานกว่าบนแพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่งแพลตฟอร์มอื่นๆ ตอนนี้อย่าง Facebook หรือ TikTok เองนะครับ คนจะดูใช้เวลาสั้นมากๆครับ อย่าง TikTok น้อยกว่า หนึ่ง นาทีอีกทุกคน Facebook น้อยกว่า สาม นาทีครับ แต่ YouTube เนี่ยคนมีความตั้งใจในการดูคอนเทนต์ครับ ก็จะดูกันแบบ ห้าถึงสิบ นาที หรือบางคนบางคลิปนะครับ ดูกันเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็มีเหมือนกัน ดังนั้นนะไอ้ความตั้งใจของคนที่เข้ามาดูครับเขามีความตั้งใจสูงกว่าคนบนแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ คราวนี้ถ้าหากคุณจะมาสร้างตัวตนบน YouTube อะครับ มันมี challenge ก็คือว่าคุณจะต้องผลิตวิดีโอที่มันยาวครับ แล้วมันยากกว่า แล้วที่สำคัญเลยนะ มันจะต้องใช้ production ที่ดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนเข้ามาใน YouTube อะครับ มันเป็นกลุ่มคนที่ มี production มีความตั้งใจ มีการพัฒนาในเรื่องของอุปกรณ์ด้วยซ้ำนะครับ ในการเอามาถ่ายคลิปวิดีโอให้มันดีครับ ให้มันได้เขาเรียกว่า high production ให้ production ที่มันแบบ premium แบบนี้นะครับ จึงทำให้คนเข้ามาใน YouTube เนี่ยมีจำนวนที่มันน้อย แต่ถ้าคุณสามารถเอาตัวเองเข้ามาใน YouTube ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะ ได้โอกาสมากกว่าคนอื่นๆ เพราะว่าตอนนี้พฤติกรรมของคนใน YouTube เนี่ยคือคนที่มีคุณภาพ ดูคลิปยาวและมีความตั้งใจ ต้องบอกแบบนี้คนที่มาดูใน YouTube เนี่ยมีความตั้งใจนะครับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ เวลาที่คุณเข้าไปใน YouTube อะครับ คุณมีความตั้งใจจะค้นหาอะไรบางอย่างไหมคุณมีความตั้งใจในการที่จะ search หาข้อมูลอะไรบางอย่างกันถูกต้องไหมครับ หรือแม้แต่อย่างคลิปวิดีโอคลิปนี้เอง คุณอาจจะมีความตั้งใจอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดออนไลน์ คุณเจอมาดูคลิปผม คุณก็เลยมาดูคลิปผมมายาวๆจนถึงตอนนี้ ถูกต้องป่ะ คนใน YouTube มีความตั้งใจมาก ดังนั้นนะถ้าคุณเป็นสายให้ความรู้นะครับ ความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็น niche เฉพาะเลยนะครับ ก็ลุยไปเลยใน YouTube ครับ เหมาะมากๆกับคนที่ต้องการจะมาสายนี้นะครับ จะแอบบอกทุกคนนะครับว่ามันมี conference หนึ่งนะครับที่เขารวบรวมเนี่ยเหล่า โซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์นะครับดังๆในฝั่งตะวันตกนะครับมาไว้ในงานเนี่ยแล้วเขาก็มีการไปสอบถามว่าเฮ้ยเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับซึ่งพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าในฝั่งของคนที่เป็นยูทูบเบอร์ครับสามารถ convert ครับสร้างรายได้ได้มากกว่าแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นอย่าง TikTok เพราะอะไรรู้คุณรู้ป่ะเพราะว่า ไอ้ TikTok เนี่ยมันเป็นวิดีโอสั้นกว่าคนจะเห็นและจดจำเราได้กว่าคนจะมีความสนใจเนี่ยต้องดูเป็นร้อยๆพันๆคลิปแต่ดู YouTube ของเราสักประมาณ ห้าถึงสิบ คลิป เพราะคลิปเป็นวิดีโอยาว เขาจะเริ่มรู้จักเรา รู้จักเราแล้วก็เกิดเป็นความเชื่อใจ เชื่อใจแล้วก็รักเรา แล้วก็อยากจะซื้อของกับเรา ง่ายกว่าแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าหากใครนะกำลังมองหาแพลตฟอร์มที่มันจะทำให้ convert ง่ายนะครับ ได้กลุ่มลูกค้าที่มีคุณภาพ แพลตฟอร์มที่สองต่อกันเลยครับ นั่นคือเรื่องของ TikTok ครับ TikTok เนี่ยข้อดีของมันคือมันเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นเนาะ แล้วมันเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าคุณจะมีการถ่ายทำด้วยโทรศัพท์มือถือที่มันชัดหรือไม่ชัดก็ตาม มีโอกาสเท่ากัน เพราะ TikTok ผลักดันวิดีโอของคุณครับ ขึ้นสู่หน้าฟีดครับ ให้กับทุกๆคนนะครับ และที่สำคัญเลย ตอนนี้ TikTok เนี่ยมันยังไม่ได้ High Production ยังไม่ต้องใช้กล้องขนาด เอช ดี โฟร์ เค ในการถ่ายทำใช้โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ คนบน TikTok ชอบความเรียวๆ ชอบความบ้านๆ ชอบความเป็นธรรมชาติครับ ดังนั้นนะถ้าหากคุณเข้ามาใน TikTok เนี่ยคุณต้องมีความเป็นธรรมชาตินะครับ real นะครับ แล้วก็ไม่ต้อง High Production มันจึงทำให้ TikTok ง่ายสำหรับทุกคนและในเมื่อมันง่ายสำหรับทุกคนครับ จึงทำให้คนหลั่งไหลกันเข้ามาบนแพลตฟอร์มนี้ตอนนี้ในประเทศไทยนะ ห้าสิบ ล้านคนเน็ตๆอยู่ใน TikTok แน่นอนนะครับ จึงทำให้ตลาดนี้เป็นตลาดที่ mass มากครับ มีกลุ่มคนหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่แล้วคือกลุ่มคนที่ ใช้จ่ายนะครับ เป็นจำนวนไม่สูงมาก ต้องบอกแบบนี้ว่าใช้จ่ายเป็นจำนวนไม่สูงมากครับสินค้าประเภทไหนบ้างล่ะที่มันจะเหมาะใน TikTok ก็จะเป็นพวกสินค้าราคาไม่แพงมากราคาหลักร้อยแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น gadget นะครับ แฟชั่น อาหาร หรืออะไรที่มันแบบราคาไม่แพงไม่ถึงหลักพันเนี่ยพอจะขายดีจะขายดีมากนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ย TikTok เขามีการผลักดันนะครับ มีโปรแกรมมีคูปองออกมาให้เนี่ยจึงทำให้การซื้อขายสินค้าเหล่านี้ง่ายๆสินค้าง่ายๆความเสี่ยงไม่สูงเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องนะครับ คราวนี้ถ้าหากคุณจะเข้ามาสร้างตัวตนบน TikTok นะหนึ่งสิ่งเลยครับคือ คุณมองซิว่า TikTok เนี่ยมันเป็นเครื่องมือทางการตลาดอันนึง เครื่องมือทางการตลาดอันนึงคือทำให้คนเห็นทำให้คนรู้จักครับ แล้วคุณค่อยทำให้เขาเนี่ยเชื่อใจ อาจจะดึงเขาไปอยู่บนแพลตฟอร์มอื่นก็ได้ แล้วสร้างเป็นความเชื่อใจครับ หรือคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่นานหน่อยครับ รวมถึงเรื่องของการไลฟ์สดบน TikTok ผนวกเข้าไปทำให้คนเกิดความเชื่อใจครับ มันถึงจะสามารถ convert เป็นรายได้ได้ดีมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าคุณจะมาเป็นสายครูโค้ชใช่ไหมนะครับครูโค้ชสอนออนไลน์ ถ้าคุณมาบน YouTube มันจะง่ายเพราะว่าวิดีโอยาวคนดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเกิดความสนใจแล้ว แต่บน TikTok ดูวิดีโอแค่หนึ่งนาที สามสิบ วิ ต้องดูเป็นหลายร้อยคลิป และที่สำคัญต้องไปดูไลฟ์ด้วย พอดูไลฟ์เสร็จเริ่มเกิดเป็นความสนใจดูหนึ่งไลฟ์สองไลฟ์อาจจะเป็นสิบไลฟ์หรือยี่สิบไลฟ์กว่าจะเกิดความสนใจจนการตัดสินใจซื้อ มันยากกว่าครับ ดังนั้นนะวันนี้คุณต้องเข้าใจสินค้าของคุณและเข้าใจธรรมชาติของแต่ละแพลตฟอร์ม แล้วใช้มันให้เกิดประโยชน์นะครับแพลตฟอร์มที่สามนะครับคือแพลตฟอร์มของ Facebook ครับต้องบอกแบบนี้ว่าแพลตฟอร์มของ Facebook เนี่ยมันมีอัลกอริทึมนะครับที่แตกต่างจากแพลตฟอร์มทั้งสองอันที่พูดไปนะครับเพราะว่า คนที่จะมาติดตามคุณในเพจของคุณต้องมีความสนใจ และอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเพจของคุณอยู่แล้ว เขาถึงกด follow เขาถึงกดไลค์ถูกต้องปะ อันนี้สำคัญมาก มันไม่เหมือนกับแพลตฟอร์ม YouTube ที่ระบบจะนำส่งให้ ไม่เหมือนกับ TikTok ที่จะนำส่งให้ แต่คุณจะต้องเกิดความสนใจคุณถึงเข้าไปติดตาม จึงทำให้ความสนใจของคนนะครับมันสูงกว่าบนแพลตฟอร์ม TikTok แต่ยังไม่สูงเท่าแพลตฟอร์ม YouTube โอเคไหมอันนี้สำคัญมาก ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆแบบนี้คือมันเทียบเท่ากันแหละ YouTube กับ Facebook นะครับ ถ้าผม weight สำหรับตัวผมเองนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คือความสนใจของคนน่ะ เท่าเท่ากัน เท่าเท่ากัน แต่ความยากของ Facebook คือการปิดกั้นการมองเห็น การไม่นำส่งโพสต์ให้ การไม่นำส่งคลิปวิดีโอให้ การไม่นำส่งพวกรูปภาพที่เราลงไปให้ครับ เพราะเขาอยากให้เราโปรโมทโพสต์จ่ายเงิน คุณน่าจะรู้แหละว่า Facebook เขาโด่งดังมาจากเรื่องนี้ว่าเขาอยากให้คุณโปรโมทจ่ายเงิน boost post นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มี budget ถ้าคุณเป็นคนที่มีต้นทุนในเรื่องของเงิน คุณเริ่มต้นจาก Facebook แล้วใช้วิธีการทำคอนเทนต์ให้ดีครับ ให้คุณภาพแล้วใช้ยิงโฆษณาเพิ่มเข้าไปช่วยนะครับ ให้คนเห็นมากยิ่งขึ้น มันจะต่อยอดได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ แต่หลายๆ คนที่ไม่มีต้นทุนตรงนี้ก็จะลำบากนิดนึง พอโพสต์อะไรลงไป ก็จะไม่ค่อยมีคนเห็นละนะครับ ก็อาจจะท้อเป็นได้นะ ดังนั้นนะคุณต้องพิจารณาดูว่าโอเค จะเริ่มจากตรงไหนนะครับ ถ้าสำหรับผมตัวผมเองผมมองว่าผมจะใช้ TikTok ในการทำการตลาด ให้คนเห็นเยอะๆก่อนนะครับ แล้วดึงคนไปแพลตฟอร์ม Facebook หรือ YouTube คุณเลือกเอาเองนะครับ เพื่ออะไรเพื่อสร้างความสนใจให้มันสูงขึ้นครับ เพื่อสร้างความไว้วางใจเชื่อใจกับตัวเราให้มันสูงขึ้น เพราะว่าคนที่ไปตามบน YouTube และ Facebook เนี่ยมันจะได้ดูคลิปวิดีโอที่มันยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้น แล้วก็ดูโพสต์ในรูปแบบต่างๆ ได้เป็นรูปภาพเป็นตัวข้อความแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมว่าทั้ง สาม แพลตฟอร์มครับ มีความแตกต่างกันทางธรรมชาตินะครับ รวมถึงมีอัลกอริทึมที่แตกต่างกัน คุณต้องเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะกับคุณนะ วันนี้ไปทดลองซะ แพลตฟอร์มไหนเหมาะกับคุณ แล้วก็รีบโตครับบนแพลตฟอร์มนั้น แล้วก็อย่าลืมว่าพยายามกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับ ไปอยู่บนหลายแพลตฟอร์มเนาะอันนี้สำคัญมากๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะว่าแต่ละอันมันแตกต่างกัน แล้วลองเลือกครับว่าตัวไหนเป็นสิ่งที่คุณอยากจะลองเริ่มต้นในปี สองพัน ยี่สิบสาม เลือกแล้วลงมือทำครับ ทดลองทำแล้วลองดูแล้วลองดูผลลัพธ์ครับ อันไหนปังกว่าลุยด้านนั้นครับเนาะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนฝากกด subscribe ช่องนี้หน่อยได้ไหมครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เยอะมากๆครับ อยากให้ทุกคนได้รับข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วหวังว่าปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นปีที่ปังที่สุดปีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนนะครับในคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ